สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูนักศึกษาระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิกนางสาวชนิการวิถี ฝึกสอนในระดับชั้นอนุบาล 3/2 ห้องคุณครูเมมนัสพรทองตาเต็มค่ะ และวันนี้คุณครูวิกก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากจะทราบหรือยังคะว่ากิจกรรมในวันนี้ของคุณครูคืออะไร กิจกรรมของคุณครูในวันนี้ก็คือ ประดิษฐ์โมบายตุ๊กตาแบบนี้นี่เองค่ะ เด็กๆอยากจะทำกันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนอื่น เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ตามครูก่อนค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูในวันนี้ค่ะ ก็จะมีกระดาษค่ะ จะเป็นกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ สีไม้ค่ะ แล้วก็ดินสอค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ แต่ว่าเด็กๆจะต้องใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือเด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เชือกค่ะ เด็กๆอาจจะสามารถใช้เป็นเชือกโบหรือว่าริบบิ้นหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เด็กๆสามารถหาได้ใกล้ๆตัวเลยค่ะ แล้วก็หนังยาง1เส้นค่ะ แล้วก็วันนี้ครูวิกใช้เป็นกาว2หน้าค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีกาว2หน้าแบบคุณครู เด็กๆสามารถใช้เป็นสกอตเทปหรือว่ากาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะ และสุดท้าย แก้วค่ะ เด็กๆอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าคุณครูวิกนำแก้วมาทำไม คุณครูวิกนำแก้วมาใช้แทนวงเวียนค่ะ ครูวิกนำแก้วมาใช้เพื่อที่จะวาดเป็นวงกลมค่ะ เพื่อที่จะนำไปเป็นหน้าตุ๊กตาของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคงจะเตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันครบแล้ว งั้นเรามาเริ่มประดิษฐ์โมบายตุ๊กตากันเลยค่ะนะคะ เราจะมาทำหน้าตุ๊กตากันค่ะ โดยที่ครูวิกเนี่ยจะนำแก้วนะคะ วางไปบนกระดาษแบบนี้ค่ะ จากนั้นใช้ดินสอค่ะ วาดตามรอยแก้วไปเลยค่ะ วาดให้เป็นวงกลมตามแก้วเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อได้เป็นวงกลมแบบนี้แล้ว จากนั้นเราใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยวงกลมที่เราวาดไว้เลยค่ะ เด็กๆใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือเด็กๆอาจจะสามารถให้ผู้ปกครองช่วยตัดด้วยก็ได้นะคะ เราได้วงกลมแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราวาดใบหน้าลงไปเลยค่ะ ครูวิกก็จะวาดตานะคะ วาดจมูก วาดปากแล้วก็วาดผมค่ะ ครูบิ๊กได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราจะมาระบายสีกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมตัดเส้นด้วยสีดำด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ใบหน้าตุ๊กตาของเราแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษ A4 อีก1แผ่นค่ะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งให้มุมทั้งสองด้านมาชนกันแบบนี้เลยนะคะ พับให้เกิดรอยตรงกลางค่ะ จากนั้นกลางออกแบบนี้ค่ะ และใช้กรรไกรค่ะ ตัดตามรอยตรงกลางนี้ได้เลยค่ะ เด็กๆใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังนะคะ ตัดไปเลยค่ะ เราก็จะได้เป็นกระดาษ A4 2 แผ่นแบบนี้ค่ะ แผ่นหนึ่งเราจะทำเป็นตัวเสื้อ อีกแผ่นหนึ่งเราจะทำเป็นแขนเสื้อนะคะ ครูบิ๊กจะเริ่มทำจากตัวเสื้อก่อน เราก็จะหั่นกระดาษเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ จากนั้นครูบิ๊กก็จะระบายสีค่ะ เด็กๆระบายสีตกแต่งเสื้อของเด็กๆได้ตามจินตนาการเลยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพับแบบนี้ค่ะ พับลงมานิดนึงแบบนี้นะคะ ทำให้เกิดรอยค่ะ จากนั้นพับกลับมาอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ พับกลับไปกลับมาจนหมดเลยนะคะ เด็กๆ นี้ค่ะ พับเสร็จมันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับครึ่งลงมาแบบนี้อีกทีนึงค่ะ แล้วเราจะได้แบบนี้นะคะ คือตัวเสื้อของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาทำตัวแขนเสื้อค่ะ ที่เราตัดกระดาษไว้อีกครึ่งหนึ่ง เราจะหั่นกระดาษเป็นแนวตั้งแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆระบายสีตกแต่งแขนเสื้อของตัวเองได้เลยค่ะค่ะ แล้วเมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้เด็กๆพับค่ะ พับให้เกิดรอยเหมือนเดิมนะคะ พับกลับไปกลับมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เด็กพับครึ่งลงค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำตัวเสื้อที่เราพับไว้นะคะ มาซ้อนใส่กันแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆใช้ยางมัดค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ มัดเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นให้เด็กๆค่ะนำเชือกมาใส่ตรงรูตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็ผูกนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำใบหน้าค่ะ ใบหน้าที่เราวาดไว้มาติดนะคะ โดยที่ครูบิ๊กเนี่ยจะใช้กาวสองหน้าติดค่ะ ติดลงไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำใบหน้าแปะลงไปได้เลยค่ะ แปะทับยางที่เรามัดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นโมบายตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เด็กๆคงจะได้โมบายตุ๊กตาแบบนี้กันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้โมบายแบบนี้แล้ว เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อตุ๊กตาของตัวเองด้วยนะ วันนี้กิจกรรมของครูบิ๊กก็จบลงไปแล้วค่ะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย